วันนี้มาทำหน้าที่เป็นคนฉายหนังครับ กำลังกรอฟิล์มหนังอยู่ครับ อันนี้คือหนังตัวอย่าง คิดถึงบรรยากาศเก่าๆ นะครับเนาะ สมัยเป็นละอ่อนนี่ โล่นตวยรถหนังนะครับ รถหนังขายยา หนังล้อมผ้า เป็นละอ่อนนี่ข้าวแลงบ่กิ๋นนะครับ โล่นตวยรถฉายหนัง ไปถึงปั๊บก็ยังมืดเตื้อไปแล้วนะครับ นั่งโลดเล่นอยู่หน้าจอหนังนะครับ นี่ฟิล์ม 35 มม. เสียงในฟิล์มนะครับ วันนี้จะฉายกันที่เมืองแกนนะครับ งานเมืองแกน หนาวนี้ที่เมืองแกนนะครับ วันนี้ก็ฉายในหนังแนวเก่า หนังเก่านะครับ หนังจีน หนังจีนสากล หนังจีนยิงปืน หนังจีนฟันดาบ หนังบางเรื่องมันก็มีเส้น บางเรื่องมันก็แดงไปต๋ามกาลเวลาของฟิล์ม เพราะว่าฟิล์มหนังเนี่ยนะครับ ทำมาจากพลาสติก บางท่านถามว่าหนังสรพงษ์สมบัตินี่ก็ ยุคนี้ผ่านมาถึงบ่าเดี่ยวนี้มันก็หลายสิบปี๋ละ หายากแล้วครับ ถึงมีบางทีสภาพฟิล์มก็บ่สมบูรณ์ละ บางเรื่องก็แดง สีแดงหรือฟิล์มกรอบ ลุงเคยได้ฟิล์มหนังของสรพงษ์เรื่องปล้นลอยฟ้ามา ขอโทษ เอามาฉาย ฟิล์มมันกรอบครับ ฉายแล้วก็ผุด ฉายก็ผุด เสียดายมากนะครับ นี่แหละฮะ หนังเก่ารุ่นสมบัติสรพงษ์ เฮาเลยบ่ได้ค่อยได้หันนะครับ ในระบบฟิล์ม แต่เปิ้นก็เอามาลงเป๋นยูทูบ เปิ้นเอามาเทเลซีนในไฟล์ดิจิตอลกั๋น บางท่านก็ถามว่ายังบ่เอาหนังใหม่ๆ มาฉาย หนังใหม่บ่าเดี่ยวนะครับ เปิ้นบ่ทำเป๋นระบบฟิล์มละ เปิ้นทำเป๋นไฟล์ฉายดิจิตอลหรือว่าฉายโปรเจคเตอร์ ถ้าเอามาฉายกับฟิล์มจะอี้ มันบ่มีฟิล์มหื้อฉาย เฮาก็เลยบ่มีหนังใหม่ฉายอย่างเปิ้น ก็เลยเอาหนังแนวย้อนยุคนี่นะครับ มาฉายหื้อได้ผ่อกั๋น นี่เป๋นก๋านกรอฟิล์มนะครับ หนังทุกเรื่องพอฉายเสร็จ เฮาก็จะต้องกรอฟิล์ม ถ้าบ่อั้นมันจะปิ้นหัวปิ้นหาง ถ้าท่านเป๋นละอ่อน ท่านหันหนัง ท่านคงจะจ๋ำได้หนังบางเรื่อง มันเอาหัวลงตางลุ่ม นั่นก็คือหนังบ่ได้กรอเตื้อ ฉะนั้นนะครับ หนังเรื่องใดถ้าฉายจบแล้ว เฮาก็จะต้องมีก๋านกรอหื้อมันเริ่มต้นใหม่นะครับ วันนี้มีดนตรีด้วยนะครับ มีดนตรี ของค้าของขายนักนะครับ จับจ่ายใจ๊สอยเสื้อผ้าอาภรณ์ เครื่องประดับ สินค้า มีทุกอย่าง ของกิ๋นมากมาย มาเตียวมาแอ่วกั๋นตี้งานหนาวนี้ที่เมืองแกนนะครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ 25 ธันวา ถึงวันที่ 3 มกรานะครับผมเนาะ ก็ทุกท่านถ้าก๋ายไปก๋ายมาก็มาแอ่วมาซึมซับบรรยากาศกั๋นได้นะครับ งานเริ่มตั้งแต่เมื่อวันนะครับ พดแต่เมื่อคืนพุ้นนะครับ เมื่อคืนก็มีคอนเสิร์ต มีดนตรีกั๋นทุกคืนเลยนะครับ หนาวนี้ที่เมืองแกน อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่นะครับ เดี๋ยวสักกำลุงจะฉายหนังเน่อ ใผจะมาผ่อนะครับ หรือใผใค่ได้บรรยากาศหนังกลางแปลงนะครับ ไปฉายในบ้านส่วนตั๋ว ก็บอกลุงมานะ ไปฉายหื้อ <laughs> เหรอ นะครับ บ่แปงครับ ราคาเป๋นกั๋นเอง ราคาเป๋นกั๋นเองครับ สำหรับท่านตี้ฮักหนังกลางแปลงนะครับ บางท่านเจ้าภาพตี้เปิ้นติดต่อมา เปิ้นก็บอกว่าเอามาฉายเพื่อหื้อสร้างบรรยากาศ บางทีเปิ้นก็บ่ได้หวังว่าจะต้องมีคนมานั่งดูนักๆ อย่างแต่ก่อน ซึ่งมันเป๋นไปบ่ได้ละนะครับ เพราะว่าคนบ่าเดี่ยวผ่อหนังกั๋นในมือถือ ตี้เปิ้นมาผ่อนี่ก็คือมาเอาบรรยากาศนะครับ บางทีดูไปก็กึ๊ดเถิงสมัยแต่ก่อน ต๋อนนั้นก่ำลังจีบแม่มันอยู่เนี่ยเนาะ นะครับ บางท่านก็เอาบรรยากาศ บางท่านก็บอกว่าเอามาประดับหื้อมันเปิง เหลียวไปตางปู๊นหันม้าหมุนชิงช้าสวรรค์ ไปตางปู๊นหันลิเก ไปตางเพะหันดนตรี หันเพะหันหนังกลางแปลง หื้อบรรยากาศนะครับผม ขอบคุณ FC ตี้เคารพรักทุกท่านนะครับผม